เอาเลยก็ได้ไป
เอาเลยนะ
ที่ซ้อมไว้ใช่ไหมขอนึกท่อนหนึ่งท่อน
ที่สอง
เฮ้ย
มึงจำได้ปะ
จำได้จำได้
ทุกคนเปิดทราบบัดนี้ พนุวัฒน์ เสด็จแล้ว
นันทนา สงสัยจะมาแล้ว เออ ทำไมดนตรีแปลกๆ เอ๊ะ มีนักเรียนมาเดินสวนสนามแถวนี้หรือเปล่า โอ้โหมีรับไม้ส่งไม้ด้วย
เฮ้ย บ่ายวิ่งไวกว่ากู และจับจังหวะไม่ถูกด้วยวันนี้ มึงบ้าปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เข้าให้ลำเจ้าไม่ใช่มันไอ้ดามแม่เย็ดอะไรนะ
มาเยอะ
ใจเยอะ
หายลิ้นพันหมดแล้วเนี่ย
เอาก็ที่ซ้อมมาไม่ใช่เหรอ
มึงไปลำอย่างนี้ทำไมเดี๋ยวเจ้าข้างในเขาก็จุดคบเพลิงแล้ว
ฮะ
มึงมันมั่วแล้วไม่ใช่กีฬาสี
แต่เขาเห็นกูยังอ่ะ
ยังไม่เห็น
โอ้โห